Hello yo ให้ทุกคนนะครับ ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี้ที่ผม BLACKROCK นะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีตั้งค่าให้ใช้จอยเล่นกับ ROV ได้นะฮะ root <laughs> นะอย่างที่บอกไปตอนเช้าว่า root นะครับ อันนี้ผมหาวิธี root แบบไม่ root ไม่เจอนะก็อันนี้ไปเจอในแนวลงมา เป็นใช้โปรแกรมชื่อว่า Game Controller to Trust นะฮะ to หรือ Z นี่แหละช่างมันแล้วกันนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะลิงก์ทิ้งลิงก์คลิปคนที่สอนผมไว้ให้นะแล้วก็ไปโหลดจากคลิปเขาเอานะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปขอเขาด้วยคลิปนี้ต้องขออภัยนะเขาดูอยู่นะก็นะครับขอบคุณที่สอนนะก็ มานะฮะก็จะสอนตามที่เขาสอนผมเลยเกือบเป๊ะนะก็บอกก่อนวิธีตั้งค่าแอปเนี่ยจะใช้จอยคือส่วนใหญ่จะใช้ความรู้สึกล้วนๆในการทำนะฮะแต่นี่ผมจะทำให้ง่ายคือผมแคปหน้าจอมาแล้วนะก็อันแรกครับกดไปที่ Initial อันแรกเออนั่นแหละนะกดเนี่ยที่จริงมันจะว่างๆเหมือนใช่ไหมคุณกด จี ซี ทู Touch ไอ เอ็ม อี นะฮะโอเคกดตกลงไปนะฮะกลับมานะอันที่สองฮะ เลือกเป็นเหมือนเดิมฮะ แล้วก็อันที่สามฮะ conversion สักอย่างนะโอเค นะอันเนี้ยจะเป็นส่วนที่ยากนิดนึงยุ่งยากนิดนึงอ่ะมันจะมีสองอันอยู่ในว่า เนี่ยจะมีสองอันตรงนี้ฮะมันจะมีเป็นเพสแจ้งกับ Xbox นะก็อันแรกฮะมันคุณต้องเลือกเป็น Xbox ก่อนนะเพื่อวิธีการตั้งค่าที่ง่ายนะ แล้วก็คุณเข้ามาที่ controller import as editing mate สักอย่างเนี่ยนะ เนี่ยแล้วก็ ลูกมันมันอ่านว่าอะไรว่าดับ เอ่อ ดับดับเหรอ แท็บดับดอบเออสักอย่างอ่ะ คือนั่นคือมันไม่ใช่มันไม่ใช่ไอ จอยมันไม่ใช่ตรง stick นะคุณจะเห็นปุ่มปุ่มที่มันเป็นนูนๆขึ้นมาเออนั่นแหละจำชื่อแม่งไม่ได้นะปุ่มนั่นจะเปิดกล้องให้ดู อืมกูเปิดเป็นตีวินโดว์อยู่ปะเปิดอยู่โอเค มันจะเป็นปุ่มตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยปุ่มตรงเนี้ย เนี่ยปุ่มตรงเนี้ยนะฮะมันไม่ใช่ joystick นะฮะตรงนี้โอเค นะฮะ ก็ถ้าเกิดคุณกดไปเงี้ยมันก็โหลดไปงั้นทั้งวันทั้งชาติมันจะโหลดไม่เสร็จนะให้คุณกดเนี่ยอย่างเช่นผมกดเอ่อ double up ใช่ป่ะกดขึ้นนะครับ เห็นไหมก็ left กับ right นะฮะก็เหลือ left ซ้ายป่ะวะหรือ left ซ้าย right ขวาป่ะวะ เออน่าจะใช่นะ <laughs> จำไม่ได้ left ซ้ายอ่ะ right ขวา อ่ะแล้วก็ดับลง โอเคน่าจะใช่ น่าจะใช่มั้ง นะฮะแล้วก็ปุ่ม Y ฮะก็จะอยู่ตรงคีย์บอร์ดเอ้ยอยู่ตรงจอยฮะอ่ะกด Y ฮะ B ครับกด B ครับ A ครับกด A ครับ X ครับกด X ครับ ส่วนปุ่ม back เนี่ยผมจะตั้งเป็นปุ่ม select แล้วกัน อ่ะ start ก็ start นะฮะ แล้วพวกตัวนี้เว้นไว้ก่อนนะ ลงมาข้างล่างก่อนนะ move เอ่อ right right arrow stick right เออเนี่ย เออ ตรงเนี้ย มันจะมี stick จะมีสองฝั่งใช่ป่ะ ตรง joystick อาจจะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยคือฝั่งซ้าย แป๊บนึง left ซ้าย right ขวา เออ ถูกแล้วป่าวะ เฮ้ย แป๊บนึง ตั้งใหม่ก่อน โอเค เนี่ย ก็มันจะบอกว่าตรงนี้คือให้เลื่อนตรง stick อะฝั่งซ้ายให้ไปซ้ายกับขวานะ อย่างละทีนะฮะ แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นเหมือนเดิมนะขึ้นลงครับ แต่เปลี่ยนจากซ้ายจากขวาเป็นขึ้นลงนะ แล้วก็อันที่สามก็ joystick ฝั่งขวานะ ซ้ายขวานะ ขึ้นลงครับ แค่นี้ แล้วกดย้อนกลับมา ย้อนกลับมาปุ๊บ กดมาที่อ่าตรงไหนวะไปไหนแล้ววะ ไหนวะ เฮ้ยหาย อ่านี่ฮะ ตรงนี้ฮะ game controller ทัสอย่างเนี่ยจำชื่อไม่ได้นะ แล้วกดเป็น PlayStation นะฮะ แล้วกลับมาที่ เฮ้ย controller เหมือนเดิมนะ มันก็จะขึ้นเป็น แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ขึ้นมานะ อาร์ หนึ่ง ใช่ป่ะ อาร์ หนึ่ง แอล หนึ่ง นะฮะ แอล สอง ครับ อาร์ สอง ครับ แค่นี้ฮะ R ส่วน แอล สาม กับ อาร์ สาม นี่ไม่ต้องมาสนใจอะไรกับมันนะ โอเค เพราะกดย้อนกลับมา พอกดย้อนกลับมาฮะ กดมาที่ Vitality Import เออสักอย่าง เนี่ย มันคือการดูว่าเราเพิ่ม add ปุ่มไหนเข้าไปบ้างนะฮะ อ่า เนี่ย ผมเพิ่มมาเท่านี้ฮะ เพราะจอยกูมีเท่านี้ฮะ แล้วกด Touch Modify นะ ไอ้ Touch Profile ไปนะ มันจะขึ้นว่า เอ่อ load the วี ทู นะฮะ นี่คืออันที่สองที่ผมตั้งไว้นะ ตั้งประมาณนี้นะฮะสำหรับเกม ROV แต่นี่ผมต้องเอาลงมาหน่อยนะ เพราะว่ามันอยู่สูงเกินแล้วมันจิ้มไม่โดนนะ โอเค ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ฝั่งขวานี่ผมไว้เลื่อนนะ แล้วส่วนเวลาอัพ skill อะคุณก็ตั้งใช้มืออัพอยู่ดีว่าผมไม่มีปุ่มไปอัพแล้ว ไม่งั้นผมก็ต้องเอาเนี่ย อาร์ หนึ่ง ขึ้นไปแทนนะเอ้ย อาร์ สอง ขึ้นไปแทนเนี่ย ผมขอดูรูปก่อนนะ ผมจำไม่ได้เหมือนกันตรงนี้ เอ่อ ปึ๊บ ผมอัพ skill มันจะอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ จำไว้นะ มันจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ป่ะ น่าจะตรงนี้นะลูกศรขึ้น โอเค นะผมจะอัพแค่ skill แรกอย่างเดียวนะ ก็แป๊บนึงเลื่อนนี้ลงมาหน่อย แป๊บนึง multi window กูก็มีทำไมกูไม่ใช้วะ แกลลี่ไม่ได้ add ริดอ่ะ add มา ปึ๊บ ผมไว้ข้างล่างเลยไม่ได้ใช้ อ่า โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลูกศรนี้มันจะอยู่ประมาณตรงนี้ ตรงนี้นะอ่ะประมาณตรงนี้ โอเคตรงนี้โอเค นะ จุดหนึ่งก็ต้องมันต้องดูแบบเป๊ะๆไง อือฮึ ส่วน skill warp skill heal น่าจะต้องกดเอง นะอันหนึ่งอันนี้ต้องเอาขึ้นมาหน่อย อยู่ประมาณตรงนี้นะฮะ น่าจะได้โอเค นะฮะเสร็จปุ๊บฮะกดค้างอ่ะเออวิธี add นะจะมีเขียนว่า add เอ่อ add button นะฮะเออเนี่ยเห็นไหม คุณก็ add ไปแต่ละปุ่มนี้ผมจะไม่ยุ่งอะไรตรงนี้มากนะเพราะว่ามันยากเหลือเกินมัน <laughs> มันไม่เชิงยากกูขี้เกียจ add ทำมาใหม่นะฮะอันนี้ผมใช้ save เก่าผมเลยนะ โอเคฮะแล้วกดค้างฮะมันจะมีเขียนกดว่าถ้าเกิดคุณยังไม่เคยใช้แอปเนี่ยอ่ะคุณกด save as นะฮะแล้วกดตรงนี้ปุ๊บมันจะมีคีย์บอร์ดขึ้นนะคุณเลื่อนข้างบนลงมาทุกคนเจออย่างนี้ฮะแล้วก็กดเอ่อเลือกแป้นพิมพ์อะ คลิกเข้าไปอะเลือกเป็นของ Samsung อะ Samsung ก็กด Samsung ไปใช้แป้นพิมพ์อะไรก็กดอันนั้นไปอะ ไอ้ฮะมันก็ขึ้นมาละผมก็เซตว่า R O V dot V สาม จุดศูนย์หนึ่งจุดจุด <laughs> วันนี้ฮะเรียบร้อยกดโอเคไปฮะ ปุ๊บกด save ฮะ โอเคออกครับ ออกครับ จากนั้นฮะให้กดมาที่ตรงนี้นะ ให้ดูก่อนว่าคุณต้องตั้งเป็นคีย์บอร์ดของเครื่องก่อนไม่คุณจะกดไม่ได้นะแล้วกดมาที่ เอ่อโปรไฟล์ตรงนี้อ่ะง่ายๆอ่ะแล้วผมก็กดตรง อาร์ วี วี สาม ที่ผมเซตไว้เมื่อกี้นะฮะกดปุ๊บมันจะไม่มีอะไรขึ้นนะแล้วกดอันที่สองเหมือนเดิมอ่ะกดมาเป็น จี ซี ทู Task ไอ เอ็ม บี นะฮะ กดปุ๊บรอครับ เนี่ยมันจะขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บ อีกอันหนึ่งรออีกอันหนึ่งนะ มันจะขึ้นว่า Task เอ Edition นะฮะ Setting สักอย่างอ่ะเออพออย่างนี้ก็ได้นะฮะจากนั้นฮะให้คุณกลับมาที่ อาร์ โอ วี อ้าวเฮียนี่มันรูปภาพไอ้สัตว์ อ้าว อาร์ โอ วี กูไม่ได้ add ไว้อีกโอ้ยเขา add ใหม่ก็ได้วะ ตืดตืดตืด ลงมา ลงมาลูกอยู่อย่างนั้นมันอุ้ยเหี้ยโทรศัพท์ตก มันไม่ยอมกลับหัวให้ผมอ่ะ เออกลับฮะ ที่เหลือเราทำได้แค่เพียงรอ แปดนาทีแล้วหรือนี่เร็วจังวะลืมขอโทษเบาเสียงก่อน นั่นไงกูว่าละ เนี่ยแต่ ผมยังเซ็งตรงการ up skill เนี่ยผมให้ไอดินโวยวายไปในเกมนะว่าให้มันใช้เออจอยเล่นได้หน่อยนะเพราะว่ามันซื้อจอยมาก็อยากเล่นได้กับหลายๆเกมนะไม่ใช่แค่เกม Minecraft Spider-Man จี ที เอ ฮะก็อยากให้มันเล่นได้กับ อาร์ โอ วี ด้วยน่าจะสนุกนะฮะ ผมบอกเลยว่าน่าจะสนุกนะเล่นจอยเออ นะเพราะว่าเวลา touch อ่ะ คือเครื่องโน้ตสี่อ่ะเออใครใช้ได้ไทยที่ใช้โทรศัพท์เบาๆเวลากดอ่ะมันจะไม่ค่อยอยากกดแรงเลยอย่างเช่นตอนผมใช้ เจ เจ็ด อ่ะ เจ เจ็ด ผมหนักกว่าโน้ตสี่นะบอกไว้ก่อนหนักกว่าโน้ตสี่แล้วเวลากดมันมันกว่าเออมันแบบจิ้มแรงได้มันไม่ต้องกลัวโทรศัพท์จะหักแต่โน้ตสี่มันเบาเบาปุ๊บความรู้สึกเราเวลากดรู้สึกแม่งจะหักอ่ะเออความรู้สึกกูนะคือรู้สึกว่าแม่งจะหัก ก็เลยแบบไม่กล้ากดแรงแล้วมันกดไม่หนุกนะฮะเออเนี่ยก็ใช้จอยเล่นได้เหอะนะฮะ โอเคแคมป์ฝึกค้างไปแล้ว นะฮะ ผมเอา Butterfly ไปเล่นนี่เนี่ยโอเคเนี่ยแล้วเวลาออก skill มันจะมีข้อเสียอย่างเช่นออก skill Butterfly หรือ skill ที่มันที่อะไรที่มันต้องใช้การเล็งอ่ะคือจอยตัดผ่านไม่ได้เลยเพราะว่ามันยังทำมาไม่ support กับเกมนะเพราะว่านี้เราต้องตั้งค่าเองต้องรอให้เกมมันแก้ไขอัปเดตรอบหน้านะก็หวังว่าสักวันหนึ่งอ่ะเธอคงจะทำให้มันเล่นกับจอยได้นะครับ เอ้ยจอยผมแบตแค่สี่ร้อยยี่สิบมิลลิแอมป์เองน้อยน้อยเนาะ อ้าวเฮียจอยหลุดไปแล้ว <laughs> จอยหลุด <laughs> อ๋อไม่ไม่ได้กดจอยหลุดเลย เดี๋ยวดูก่อนบางทีผมอาจต้องกลับเข้าไป setting ใหม่ก็ได้ รอดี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  นั่นไงว่าแล้วครับผมต้องกลับไป setting ใหม่ฮะ แป๊บนึงปิดระบบ เอ ไอ ไว้ก่อน ผมว่าเกมมันจะไม่เด้งนะ game controller แป๊บนึง กลับเป็นพิมพ์เดิมอะทำเหมือนเดิมอะ ปี สามครับ กดมาปุ๊บรอครับ <laughs> เมื่อกี้โอ้จอยมันหลุดอะจอยมันดับอะนะฮะเวลาไม่ได้กดนานๆจอยที่ผมใช้นี่มันจะดับมันไปเองอะโอเคฮะ มาดูกันว่าจะเดินได้ไหมน่า เห็นไหมเดินได้ กด skill เห็นไหม มันก็อยู่ประมาณนี้แหละนะใช้จอยเล่นนะจอยก็เดินติดบ้างไม่ติดบ้างนะสำหรับจอยผมนะเนี่ยเห็นไหมเดินไม่ติดละ อ้าวอะไรวะ เออวัดวัดเดอะ อ๋ออ้าว เป็นไรทำไมกดไม่ได้แล้ววะ
My blade.
เออ นะได้ละนะมันอาจจะมีค้างๆบ้างหลุดๆบ้างนะสำหรับจอยนี้เห็นไหมเวลาเปิด skill ค้างมันจะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหม เห็นไหมเราต้องมาอยู่ข้างหน้ามันแล้วกดอย่างเงี้ยเออมันถึงจะใช้ได้อะ แล้วนึงขอฟาร์มก่อนแล้วนึงก็ขี้เกียจฟาร์มฟาร์มทำไมนะเรามีอัปเกรดอย่างรวดเร็วฮะ ปึ๊บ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 ขอตั้งหน่อย เดี๋ยวผมจะลองกด แอล สอง หรือ อาร์ สอง ให้ผมกดอัพนี่มา กดไม่ได้ฮะ อ้าวจอยกูหลุดไปอีกแล้วเนี่ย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 แป๊บนึง เป็นไรวะจอยชอบหลุดจังวะ หรือว่าเชื่อมต่อกับเกมทีหลังมันเลยเป็นอย่างงี้วะ เฮ้ยนี่ไงได้เนี่ยกด เฮ้ยกด อาร์ สอง ผมอัพได้เห็นปะ เนี่ยอัพ skill พวกนี้กันเนี่ยแป๊บนึงอันนี้ไม่ได้ใช้ไม่ใช้มือนะใช้จอยอย่างเดียวฮะ เห็นปะ แต่กด อาร์ สอง รู้สึกว่ามันจะติดลูกศรเดินด้วยนะเห็นปะเนี่ยกด กด อาร์ สอง อ่ะมันจะติดลูกศรเดินของผมด้วยนะฮะก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ ป้าบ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 เห็นไหมใช้ได้ฮะ เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บอ่าใช้ได้ทุก skill เหมือนเดิมฮะ เนี่ย แต่มันติดตรงปุ่มเดินเนี่ยเนี่ยมันเดินไม่ค่อยจะไปให้อ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นที่ที่ของผมเปล่านะ เป็นที่จอยผมมันหรือเป็นที่ตัวเกมนะไม่เข้าใจเหมือนกันนะตรงนี้นะใครรู้บอกซีได้นะฮะ เนี่ยจะได้ยินไม่รู้ว่าในไมค์ผมจะได้ยินเสียงกดไหม ผมว่าน่าจะได้ยินอยู่แล้วนะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยกดกด X รัวๆเนี่ยเห็นไหม จืดๆเข้าไป เนี่ยเห็นไหมได้เหมือนกัน แต่ไอพวก skill heal ที่มันอยู่เป็น skill เสริมข้างล่างเนี่ยอาจจะต้องกดเองนะฮะ เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเรียกมันออกมาก่อนนะเปิดระบบ เอ ไอ <laughs> ก็ว่าอยู่ไหมมันไม่ออกมานะฮะ Butterfly ผมใส่ของนี้ฮะ เอายังออกของไม่ครบอยู่วะแป๊บนึง เอาให้ครบเลย ตึ๊ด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 ยังกด อาร์ สอง รัวๆฮะ อัพ skill รัวๆฮะ อ่า จะตายหาแล้ว อุ้ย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 เดี๋ยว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 โอ้โห เย็ดแม่เกือบตายนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยว่าไง ว่าไง ทำไม ทำไม จะเอา จะเอาแป๊บนึงฝั่งมันเวลอะไรวะ เฮ้ย ฝั่งนู้นเวลสามเองเหรอ เฮ้ย ไม่ได้ ฝั่งนู้นต้องกดอัพให้ก่อน นะ อัพเกรดให้ฝ่ายศัตรูก่อนนะ มันจะกากไก่เกลือเกินไปครับ เลยนี่ฮะ Butterfly ผมจะออกของตามนี้เลยนะครับ ก็ damage ของผมทั้งหมดก็จะเป็น เจ็ดร้อยเก้าสิบสองอะประมาณนี้ต่ำชิบหายอะต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากนะสำหรับ Butterfly ตัวผม นะ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้าเข้าไปดิ เออว้าเข้าไปเสียบเสียบ เออ ใช้เออ นั่นแหละนะ ก็อยู่ประมาณนี้นะไม่ใช่จอยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เล่นกับ เอ ไอ นะ หนุกดี ไม่ไหวไม่ไหวคีจะตายหาละ เนี่ย เนี่ย Butterfly ผมจะมันจะไม่มีสายดูดเลือดนะ เพราะผมไม่ได้ใส่ดูดเลือดนะ ไปสิ เออทำไมหรือจะเอา จะเอาเหรอแท้งแท้งแล้วไงแท้งออกของมั้งวะ เอาแท้งยังไม่ได้ออกของเลยวะ เอออะไรวะ แบบนี้ก็ได้เหรอ เฮ้ยทำไมเนี่ย เออ เวลากดเดินจะเดินมาฝั่งขวามันรู้สึกมันจะเดินไม่ค่อยไปนะ แท้งจะเอา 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 แท้งจะเอาเหรอ เออ จะเอาก็ได้ จะเอาก็ได้ ทำไม ตีคีปกูทำไม มึงกราบคีปกู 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 แทงมา แทงมา มา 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 อุ้ยมันเนี่ยเห็นไหมเวลาเดินมาฝั่งขวาเห็นไหมเห็นแล้วมันไม่ค่อยจะไปให้อ่ะ มันต้องเดินมาซ้ายก่อนแล้วลากคีย์บอร์ดไปฝั่งขวาถึงจะไปให้ ไปสิ เออ ไปสิ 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 เออ เอาไง หรือจะเอาฮะ หรือจะเอา
Never see it coming.
หรือจะเอาฮะ หรือจะเอา มาอีก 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 ทำไมจะเอาเหรอจะเอาเหรอ จะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาเหรอลูดี้ลูดี้จะเอาเหรอลูดี้ลูดี้จะเอาเหรอฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวออกออกหรือจะเล่นนะเล่นดีกว่านะอยากเล่นอ่ะ เมื่อวานก็ไม่ได้เล่นนะเมื่อวานติดอนิเมะอะเด็กเทวะการ์ตูนเก่าดึก เก่าแก่มากสำหรับกับไม่เรื่องนี้โอ้โหยี่สิบหกตอนนะไล่ดูสนุกดีฮะเออ ลองกลับไปดูฮะการ์ตูนเก่าๆสมัยเด็กฮะสนุกเหมือนกันฮะ ปึ๊บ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 จะหนีเหรอจะหนีเหรอโอเคแลกเลยแลกเลยดีกว่า อืม ทำไมแท้งแท้งจะเอาแท้งจะเอาดูเลือดดูเลือดกูด้วยดูเลือดกูด้วยเออจะเอาเหรอมา เนี่ยถึงตอนนี้ก็เปิดโหมดอมตะเลยกัน โอเคแล้วก็ตีป้อมเพลินๆเลย โอ้ยโอ้ยอย่าดันดิเฮ้ย ยืนนิ่งๆแล้วยืนนิ่งๆเออนั่นแหละนะฮะ <laughs> มันมาอีกอะ มันมาอีกอะมันมาอีกอะมันมาอีกอะ ปล่อยมันไปอะมันไม่มันไม่กันป้อมปล่อยมันไปอะโอเค โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับการใช้จอยเล่นนะครับก็ โอ้ยรู้สึกสนุกกว่าใช้ ทัชโทรศัพท์เล่นนะความรู้สึกนะความรู้สึกส่วนตัวนะรู้สึกมันสนุกกว่า อันนี้ตั้งแต่หน้าจอเล่นละ โอเคนะผมว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนนะครับก็ใครชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์แต่ถ้ายังแคร์อย่าลืมกด subscribe วันนี้ผมแบงค์แล้วต้องขอตัวลาไปก่อนนะก็ อะไรกันต่อ ไซโยนาระ